สดีครับสวัสดีครับสวัสดี อี พี นี้นะครับน้องขอมาอัปเดตพระจิตปิดตาจินดามณีมนต์หน่อยนะครับนั้นตอนนี้กำลังร้อนแรงมากนะครับเดี๋ยวนะฮะลองเลือกชมดูนะพี่นะวันนี้ก็มีสวยๆหลายๆรายการนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ตามเก็บสะสมอยู่ณตอนนี้นะพี่เป็นที่ทราบแล้วนะครับอย่างหลายๆรายการนะครับราคาเริ่มขยับ และก็แรงขึ้นเรื่อยๆตามกินบอดเซียหรือรวยพันล้านเลยนะครับเนาะเพราะรุ่นนี้นะครับเป็นพิมพ์เดียวกันด้วยนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันแล้วก็แต่อันนี้เป็นวาระกฐินนะครับ เดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่นะฮะชอบใจรายการไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับ นี่ฮะรายการที่หนึ่งครับมาเป็นเนื้อมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะค่อนข้างที่จะหายากกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเนื้อก้นคกหน้ากากอันปาก้านะครับ รายการนี้นะฮะจะเลข code number หกเจ็ดนะครับจะเลข code number หกเจ็ดนะครับ นี่ฮะรายการนี้สวยกันเลยทีเดียวนะ นี่ครับเนื้อก้นคกนะครับรายการนี้ผมเปิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับรายการนี้ผมขอเปิดอยู่ที่หกร้อยบาทแล้วกันสำหรับ อี พี นี้นะฮะ นี่ฮะสวยๆกันเลยครับสำหรับ อี พี นี้ นี่ฮะ รายการนี้นะครับรายการที่สองนะครับ นี่ โอ้โห เลข code number หกเอ้ยสองเก้านะครับเลข code number สองเก้านะครับว่านแดงนี่ นี่ฮะฝังตะกรุดทองทิพย์นะครับ นี่ฮะฝังตะกรุดทองทิพย์ นี่ฮะเลข code number สองเก้าเลยครับ นี่ฮะรายการนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะสุดสามดอกสวยๆเลยพี่รายการที่สอง ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นเนื้อผงธูปนะฮะ โรยจีวรนะครับเนื้อผงธูปโรยจีวรครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อผงธูปโรยจีวรพี่เลข code number พี่ สามสี่สองครับ นี่ฮะเลข code number สามสี่สองนะครับ โอ้โหสวยมาก นี่ครับ นี่ครับเปิดอยู่สี่ร้อยบาทนะพี่โรยจีวรนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับนะเนื้อผงธูปเหมือนกันพี่เลข code number สามสองสี่นะครับโรยจีวรเหมือนกันครับพี่ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆกันเลยนะครับนะรายการนี้ นะสามสองสี่นะครับเลข code number ฮะ นี่ฮะ นะฮะสี่ร้อยบาทนะพี่รายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับนะรายการนี้ รายการนี้ก็สวยครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพี นี่ครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่พี่รายการนี้ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ฮะ เลข code number หนึ่งสองนะครับนะสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ รายการที่ห้าสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะฮะ ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกเลข code number ครับ หนึ่งเก้าหนึ่งครับ นะครับรายการที่เลข code number หนึ่งเก้าหนึ่งครับ เนื้อจินดามณีองค์แดงนะครับตะกรุดนะฮะสีทองคู่ นะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับเปิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับนี่ฮะน่าจะเป็นว่านร้อยแปดจินดามณีครับ นี่ฮะตะกรุดทองทิพย์คู่นะครับเลข code number ครับ นี่ฮะเลขสวยนะพี่หมายเลขแปดด้วยนะครับรายการที่เจ็ดหมายเลขแปด นี่ครับรายการนี้นะฮะเปิดอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับเลขแปดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ฮะเนื้อผงพุทธคุณนะพี่เนี่ย อ๋อไม่ใช่พี่ผงงาช้าง ผงงาช้าง นะครับเดี๋ยวผมอ่านนะ ผงงาช้าง โรยจีวรหลวงปู่นะครับ เลข code number เจ็ดศูนย์นะครับโรยจีวรหลวงปู่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่เก้าเอ้ยที่แปดเอ้ยแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้า เนื้อจินดามณีนะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับเลข code number แปดห้าเนี่ยรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับ เป็นเนื้อผงงาช้างนะครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับ เนี่ยฮะเป็นเนื้อผงงาช้างตะกรุดทองทิพย์สามดอก เลข code number หนึ่งสี่สามครับนี่ รายการที่สิบนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่เลข code number สองเก้า อะไรพี่เช็คแป๊บเนี่ย สองเก้าหนึ่งนะครับ นี่ฮะสองเก้าหนึ่งนะครับ นี่ฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการที่สองเป็นเนื้อ เป็นเนื้อช้านหมากก็มาพี่แป๊บนึงนะผมเช็คแป๊บ นะครับ นี่ฮะสวยๆกันเลยครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับ นี่ครับเนื้อชั้นหมากนะครับ เลข code number ที่สี่สองสองนี่ครับ นี่ครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่นะเป็นเนื้อว่านส้มนี่ครับ ว่านส้มฝังตะกรุดเอ้ยโรยผงจีวรนี่ครับ โรยจีวรเลข code number เจ็ดเก้านะครับรายการที่สิบสามนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสิบ สิบสี่สิบสี่ครับเนี่ย นะครับ สิบสี่เป็นเนื้อชานหมากตะกรุดเงินนะฮะ นี่ครับเป็นเนื้อชั้นหมากนะครับ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงพี่นะ รายการนี้เนื้อชั้นหมากไหม รายการนี้ขอโทษทีครับเป็นสบู่เลือดนะครับ รายการที่เช็คนะครับเป็นสบู่เลือดพี่เลขโค้ดเบอร์สองหกห้า นะครับรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ครับสี่สี่ร้อย บาทครับนะตะกรุดเงินนะ ต่อมาเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีจินดามนีเลขโค้ดเบอร์สี่สี่นะฮะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลานี่ครับรายการนี้เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเลขเบิ้ลเลขสี่สี่ครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหก รายการที่หกเป็นเนื้อ รายการนี้เป็นเนื้ออะไรพี่นะครับผมเช็คให้นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับ นะครับปกติจะเป็นเขียวมรกตนะครับ เป็นเนื้อว่านเขียวมรกต เลขค้นเบอร์สองแปดนะครับรายการนี้ นะครับฝังตะกรุดเงินดอกกำไลทองคู่นี่เลขค้นเบอร์สองแปดหกร้อยบาทราคาเดิมพี่ในการรายการที่สิบหกนะครับต่อมาการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อผงจินดามดีหน้ากากทองทิพย์เลขค้นเบอร์สามสามครับนะครับผมขอที่ห้าร้อยแล้วกันพี่นะเลขค้นเบอร์สามสามนะครับต่อมาเป็นเนื้อผงขมิ้นหน้ากากทองแดงครับ เลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดพี่เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขเบิ้ลนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการถัดไปคาดว่าทีเด็ดเลยนี่ครับรายการถัดไปว่าทีเด็ดเลยนะเนื้อผงพุทธคุณจินดามณีว่านร้อยแปดนะครับฝังตะกรุดสามดอกเลขค้นเบอร์สี่สามนะครับ เลขค้นเบอร์สี่สามที่รายการนี้นะฮะ สวยๆกันเลยทีเดียวครับ เนี่ย รายการที่สิบเก้านะครับเจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการยี่สิบนะครับเป็นรายการเดียวกันพี่เลขค้นเบอร์ห้าสี่นะครับเจ็ดร้อยบาทเช่นเดียวกันฮะ รายการที่เจ็ดร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะ รายการที่ยี่สิบนะครับต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อผงธูปตะกรุดทองแดงสามดอกนะฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่เลขค้นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อชั้นอ่าชั้นหมากนะครับนาตะกรุดทองทิพย์คู่เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่หกนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่หกพี่นะรายการที่ยี่สิบสองนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นเนื้อผงขมิ้นตะกรุดทองทิพย์นะครับนะรายการนี้เลขค้นเบอร์สองหกเก้าพี่เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อว่านน้ำเงินนะพี่นะฮะตะกรุดทองทิพย์คู่เรียกค้นเบอร์หนึ่งห้าศูนย์พี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาท ต่อมาครับชายการยี่สิบห้าครับนะ เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองทิพย์นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสองครับรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อย นะฮะสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะครับนะ หน้ากากทองแดงครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามพี่นะฮะรายการที่ยี่สิบหกพี่เอาไปสี่ร้อย ต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดเป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้าพี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบครับ ต่อมารายการยี่สิบแปดครับเป็นเนื้อ เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะหน้าอ่าตัวองค์พระนะครับเป็นผงขาวงาช้างพุทธคุณครับนะตะกรุดทองสี่คู่นะครับเป็นเนื้อทูโทนเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งห้ารายการนี้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ ยี่สิบเก้าครับนะการยี่สิบเก้าเป็นเนื้อผงจินดามณีนะแร่เหล็กน้ำพีเลขค้นเบอร์หกหกพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ เลขโค้ดเบอร์เอาไปสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบอุ้ยขอสี่ร้อยห้าสิบพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบครับเป็นเนื้อไพลดำใบลานนะครับตะกรุดเงินแท้ครับเลขค้นเบอร์สองหกหนึ่งตะกรุดเงินหนึ่งเอานะครับรายการนี้สี่ร้อยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะฮะสามสิบรายการนะครับชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์แล้วเบอร์โทรได้เลยครับยังไงนี้ฝากขอบคุณพี่ท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากนะครับ